สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็มา ตัดแต่งกิ่ง ฝรั่งนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะมาทำสาวให้ฝรั่งนะคะ ก็ได้ใช้ที่ตัดอย่างนี้นะคะทุกคน พอป้านุชจะซื้อมา แบบนี้นะคะนี่ ตัดยอดเขาได้เนาะเขาสูงแล้วก็ใช้ ตัดขนุนได้ตัดฝรั่งได้นะคะทุกคนขา อันนี้คือแต่งสาวให้ฝรั่งนะคะ เขาเก็บได้เก็บเกี่ยวลูกแล้วนะคะทุกคนแต่ยังไม่หมดนะ ตอนนี้รดน้ำไปด้วยนะคะ รดน้ำไปด้วยแล้วก็ตัดแต่งกิ่งพร้อมเลย เขาเรียกว่าทำแต่งสาวให้ฝรั่งนะคะทุกคน ตัดแล้วก็เอามากองไว้อย่างนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เอาไปเผาทิ้งเนาะคนขา กิ่งใหญ่มากทุกคนเขายาวไง ป้านุชก็ต้องตัดไล่ลงมานะคะ นี่ก็เหมือนกันต้นนี้ป้านุชก็ตัดนี่ ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนเพิ่งได้2ต้นนะคะ ก็เหลืออีกหลายต้นเลยนะคะทุกคนยังไม่ได้ทำนะ ป้านุชก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูชมก่อนนะคะ นี่ไอ้ที่ยังอยู่เขาก็ยังอยู่นะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวป้านุชจะไล่ตัดลูกเขาออกด้วยนะคะ เพราะว่าอันไหนแก่ ป้านุชก็จะเอาไปขายนะคะทุกคนหรือว่าเอาไปกินกันก็ได้เนาะ เหลือจากกินก็เอาขายนะคะทุกคนจ๋าหรือว่าให้เพื่อนๆ ทานได้เนาะ เนี่ยขาวแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ ป้านุชแกะออกมามันก็ขาวแล้วนะลูกมันอ่ะนี่ลูกเขา ฝรั่ง <laughs> เดี๋ยวป้านุชก็จะไล่ตัดลูกฝรั่งออกนะคะทุกคนจ๋า ที่แก่ๆแล้วนะ เดี๋ยวก็แต่งสาวให้เขาใหม่แทบทุกต้นเลยเนาะทุกคนจ๋า เขาสูงไงเวลาแม่กับพ่อเขามาห่อ เขาจะห่อยากไงทุกคนห่อยากมาก เนี่ยมันก็มีหลายต้นอยู่นะคะ <coughs> วันนี้ก็ทำหลายอย่างอยู่นะคะทุกคนจ๋า รดน้ำให้ฝรั่งด้วยเนาะ รดน้ำให้ฝรั่งด้วย แล้วอันนี้สูงมากเลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวป้านุชจะไล่ตัดยอด ลงมาให้ได้ครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนจ๋า อันไหนสูงป้านุชก็จะตัดไล่ลงมา ตัดครึ่งนะคะทุกคนให้เขาเป็นพุ่มๆไง เนี่ยตัดแบบนี้เลยเนี่ย แบบนี้เลยเนี่ย นี่แบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวเขาตายนะฝรั่งยิ่งตัดยิ่งแตกดอกยิ่งมีลูกนะคะทุกคนจ๋า อันไหนลูกแก่ก็เราก็ต้องเด็ดนะเด็ดออกไป เอาไปขายหรือว่าเอาไปกินกันเนาะ เอาไปให้ลูกให้หลานกินนะ ที่เหลือกินก็เอาไปขายก็ได้นะทุกคน <laughs> จะได้ต้นทุนคืนบ้างเนาะทุกคนจ๋า นี่สปริงเกอร์ป้านุช นี่ไง นี่ไล่ลงมา เอาน้ำใส่สปริงเกอร์แบบนี้เลยทุกคนเนี่ย น้ำไล่ลงมาหาฝรั่งนะ เดี๋ยวป้านุชก็จะไล่ตัดลูกที่เขาแก่ๆ อันนี้แก่หรือยังเดี๋ยวป้านุชดูก่อน ถุงนี้ก็ไม่ใช่ถุงธรรมดานะคะทุกคนขาเป็นถุงนมเนาะ ถุงแบบ ถุงห่อฝรั่งอะทุกคนถุงห่อฝรั่ง มันสีนมนมอะทุกคนดูนะ นี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะทุกคนจ๋านี่นะใช้ได้แล้วเนาะ เนี่ย ทานได้แล้วนะทุกคนกรอบมาก เนี่ยกรอบกำลังนี้กรอบมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปขายนะทุกคนจ๋า กินด้วยทานด้วยทุกอย่าง ใครอยากจะทำอะไรก็ทำเนาะเพราะว่าป้านุชจะตัด <laughs> แต่งให้เขาสวยงามออกลูกใหม่ไงทุกคนจ๋า อันไหนพอ จะกินได้ทานได้หรือว่าไปขายได้นะ ป้านุชก็จะเอา เก็บไปให้ขายให้พ่อไงทุกคน ป้านุชไม่ได้เอาเองนะ มันของป้านุชนี่แหละแต่ว่า ให้คนแก่ไงจะได้มี คนแก่จะได้มีไปซื้อขนมกินนะคะทุกคนจ๋าไปซื้อขนมซื้อนมเนาะ เขาดูแลให้เราไง เงินเดือนก็ให้มั่งไม่ให้มั่งเนาะแล้วแต่ถ้าป้านุชก็ดูแลตลอดพ่อแม่นะ ดูแล หุงข้าวทำอะไรถึงจะอยู่คนละบ้านกันแล้วแต่เนาะ ก็ช่างนะเพราะว่าป้านุชดูแลพ่อกับแม่อยู่แล้วไงทุกคนจ๋า ซื้อขนมซื้อนมไม่รู้แหละหุงข้าวเมื่อวานก็ไม่สบายนะ แม่ไม่สบายนะแม่ป้านุชอ่ะ ก็ไม่สบายพ่อก็ไม่สบายกินข้าวไม่ได้ทานข้าวไม่ได้กันนะ ป้านุชก็เลยพาไปฉีดยานะคะทุกคนจ๋าฉีดยาให้ฮอร์โมนเนาะ อันนี้ก็นอกประเด็นหน่อยนะ อันนี้ก็มี <laughs> อันนี้ก็มาตัด <laughs> คือหัวข้อเรื่องคือ <laughs> มาตัดแต่งสาวให้ฝรั่งเนาะทุกคนจ๋า คลิปก็จะยาวไปนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆเฮโด